อ๋อพี่น้องเอ้ย หากะมาแต่ตลาดหัวจะหยุ่งจนยอง พี่น้องมิตาตกใจพี่น้องเอ้ยถือเงินไปหกแสนคิดว่าเงินเจ้าของเฮีย ปฏิแท้เจ้าของไปซื้อลาย <laughs> เจ้าของไปซื้อเครื่องลายก็เลยเบิดเงินพี่น้องเอ้ย กะบรรยากาศมื้อนี้ก็ดีดีพี่น้องเอ้ยก็จะคล้ายๆพายุสีขาวนี่แหละเนาะ บ่ฮู้ว่าเขตอื่นเป็นคือกันหรือบ่พี่น้องเอ้ย อ่าบ้านแม่น้องมิตานี่ครึ้มครึ้ม ครึ้มคือฝนสิตกนี่แหละเนาะ อ่า แต่ว่าอยู่ในนาของแม่น้องมินตาเนี่ยยังบ่ได้เกี่ยวข้าวพี่น้องเลยกะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ถามมาอยู่เป็นจังไดเกี่ยวข้าวแล้วละบ่หรือจังใด อ่าหน้าแม่น้องมินตายังบ่ได้เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยกะดำกะ ดำคือหมู่อยู่แต่ว่านาของเฮาล่ะเฮาใส่ข้าวอะนะกลางลายหั้นนะพี่น้องเลย ก็เลยยังบ่ทันได้เกี่ยว ก็มาฮอดเฮือนก็เป็นสีอันเงียบๆพี่น้องเลยลูกก็จักไปทางใดเบิด สงสัยไปหาเล่นเบิดละบ่หรือจังใด น้องเกี้ยงเพิ่น อยู่เฮือนคนเดียวเพราะว่าอ้ายเพิ่นกลับไปเฮียนอยู่อะนะมัธยมแล้ว ส่วนมินตาละอยู่นาน้ำพ่อมานี่ <laughs> อ่าจังใดกะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเครื่องก่อนพี่น้องเลยว่าแม่น้องมินตาซื้ออีหยังแน่ ถือเงินไปหกแสนกีบพี่น้องเลย อ่าเหลือเงินอยู่อะนะ เหลือเงินอยู่หกพันกีบติดถง <laughs> แม่น้องมินตาตกใจคิดว่าเงินเจ้าของเฮีย มาไล่เบิ่งเครื่องเบิ่งของแล้วก็ อยู่กันหั้นนะพี่น้องเลยจังใดกะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเนาะว่ามีอีสังในแม่น้องมินตาซื้อมานี่ อ่าสำหรับอานาอยู่ตลาดและแม่น้องมินตาบ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าซื้ออีหยังแน่เนาะกะสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอยู่ในเฮือนแหละพี่น้องเลยว่าแม่น้องมินตาได้หยังแน่ไปตลาดมานี่ กะไปข้าวเดียวนึงดอกพี่น้องเลยกะฟ้าวๆแน่เนาะเพราะว่าเฮากะ เข้าโรงเรียนแล้วก็หลังหลังจากที่เลิกพักเที่ยงก็ได้แล่นออกไปหั้นนะพี่น้องเลย อ่าโอเคเฮาไปไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลย เพื่อนก็เงียบเงียบมาก็บ่เห็นลูกพี่น้องเลยจักไปทางใด ซื้อเครื่องซื้อของมาต้อนก็บ่เห็นจักเพิ่นไปทางใดลูกก็ได้ ก็ไปตลาดมาวันนี้ก็ซื้อเครื่องซื้อของก็มีหลายอย่างอยู่พี่น้องเลยเงินหกแสนกีบป้าจนบ่เหลือหยัง เหลือหกเหลือเงินอยู่หกพันกีบมาพี่น้องเลย อันนี้ก็ หมักทั่ว หมักทั่วพี่น้องเลยมี หมักทั่วแน่แล้วก็ซีนหมูแน่มาเนี่ย อันนี้เป็นข้าวปุ้น ปลากระซังพี่น้องเลยโลละสี่สิบห้าพันกีบปลากระซัง อันนี้สิเป็นหนังเข้มได้พี่น้องเลย หนังเข้มบ้านเฮา ข้าวจีปะเต สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อพี่น้องเลย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องมินตาคือเก่าทักทายสบายดีกันในมื้อนี้ก็ อยู่ในบรรยากาศเที่ยงๆพี่น้องเลย ก็แม่น้องมินตาก็ไปตลาดมามื้อนี้ ก็ ถือเงินไปตลาดหกแสนกีบพี่น้องเลยก็มาเกือบบ่ฮอดเฮือน <laughs> มาเกือบบ่ฮอดเฮือนพี่น้องเลย หลังจากที่เลิกโรงเรียนแล้วเนาะแม่น้องมินตาก็ได้อานาแล่นออกไปตลาดไปซื้อเครื่องซื้อของอะไรพี่น้องเลย อ่า เงินหกแสนกีบ ซื้อ ผ้าเคียว ไปอะนะภูเขาแน่พี่น้องเลย ราคากะหก หกสิบห้าพันกีบ หกสิบห้าพันกีบเนาะ มาเฮือนกะลูกกะบ่เห็นพี่น้องเลย มาแต่ตลาดก็ได้จักไปใส่เบิดลูกก็ได้ เงียบเงียบหมู่บ้านแม่น้องมินตาละดูนี่นะพี่น้องเลย พระเจ้าไปให้ไปหน้าเบิด ซื้อข้าวจี้มาฝากลูกแน่ ข้าวจี้ปะเตกะก้อนละแปดพันกีบ รวมทั้งหมดอยู่ในนี่มีสี่สิบสองพันพี่น้องเลย สองอย่างนี่ก็หลายสิบเติบแล้ว แล้วก็มีหมักนาวนำ หมักนาวก็ซื้ออยู่บ้านเฮาก็หน่วยละพันพี่น้องเลยหน่วยละพันกีบ ไปซื้ออยู่ตลาดก็ยังแพงคือเก่าอยู่ อยู่ในนี่แม่น้องมินตาซื้อสิบพัน มีสองสี่ สองสี่หกแปดอุ้ยได้แปดหน่วยหนึ่งพี่น้องเลยยังรูปกว่าอยู่บ้านอีกอยู่บ้านหน่วยละพันกีบเป็นขายนะ แปดหน่วยต่อสิบพัน สิบพัน แล้วก็มี สิ้น สิ้นหมูแห้ง สิ้นหมูแห้งนี่ก็ปกติก็ อ่ามัดละสาวพันได้พี่น้องมึงนี่ มัดละสาวพันสามมัดห้าสิบแต่ว่า อยู่ในนี่เพิ่นให้สี่มัดเนาะไม่ค่าใจดีเพิ่นแถมให้มัดหนึ่งพี่น้อง สี่มัดห้าสิบพัน แล้วก็มีหมูหนึ่งโลพี่น้องมินตาซื้อมานี่ หมูหนึ่งโลนี่ก็ แปดสิบพันกีบ ขนมจีน <laughs> ข้าวปุ้นพี่น้องเลย คิดอยากกินแล้วก็ซื้อ ข้าวปุ้นนี่ก็ รวมอยู่ในนี่ เศร้าหาพันกีบ โอ้ เงินหกแสนของแม่น้องมินตานะเหลือมาหกพันกีบพี่น้องเลย <laughs> อันนี้สิเป็นเห็ดคอน เห็ดคอน แต่ว่าอยากแก่แล้วบ่ฮู้ว่าพี่น้องเคยกินหรือบ่พี่น้องเลยเนาะ พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวเฮาบางบ่อนเพิ่นก็บ่เคยกินเด้ เห็ดคอนแต่ว่าพอดีซุปพี่น้องเลย เห็ดคอนเห็ดบดเนาะ เก้าห้าพันโลหนึ่งห้าสิบพันกีบ อันนี้หมูปิ้งแล้วพี่น้องเลยสำเร็จรูป มีน้ำแจ่วพร้อม สาวพันนี่ <laughs> สาวพันกีบ แม่น้องมินตาซื้อหมักถั่วพร้อมมัน หมักถั่วกระปลูกแล้วพี่น้องอยู่หน้าน่ะแต่ว่ายังบ่ทันได้เป็นหมาก หาก็ล่ามเครือนี่แหละ เหี่ยสามเทื่อพี่น้องเอ้ยเพื่อสิฮอดเทื่อหมักถั่วนี่ก็ได้ตกแต่กระตารถ หนทางเป็นขุมเนาะ แล้วก็มีปลาพร้อม ปลานิลพี่น้องเอ้ยโลละสี่สิบห้าพันกีบ ปลากระซังได้นี่ ซื้อมาไว้ให้แม่เฒ่าเพราะว่าเรากินซีนบ่ได้แม่ในเฮือน นี่พี่น้องเอ้ยแม่เฒ่าอะนะแม่ของแม่น้องมินตาเพิ่นกินซีนบ่ได้ เราเป็นโรคอะนะความดัน จะกินซีนบ่ได้ก็เลยซื้อปลามาให้เพิ่น น้องเกี้ยงก็จักไปทางใดพี่น้องเอ้ยมาก็บ่เห็นลูกมินตาแหละอยู่หน้าน้ำพ่อมานี่ <laughs> ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยรวมทั้งหมดแล้วซื้อเบิดนี่มีอยู่ ห้าแสนกับ เก้าสิบสี่พันกีบพี่น้องเอ้ย ห้าแสนกับเก้าสิบสี่พันกีบ มีน้องมินตาซื้อเสื้อพร้อม ได้เสื้อแขนยาวพร้อมตัวหนึ่ง เพราะว่าใกล้สิฮอดฤดูหนาวแล้วเสื้อแขนยาวนี่ ตัวละแสน แสนเศร้าพันกีบพี่น้องเลย ปกติก็บ่เคยได้อันนะซื้อเสื้อวัยรุ่นใส่มัน ปกติก็บ่ได้เคยบ่ได้คอยมีเสื้ออันนะ มีหมวกแบบซี้จักเทื่อ บ่ค่อยได้ใส่เสื้อมีหมวก โอ้สี สีส้มๆนะ เป็นจั่งใด <laughs> เป็นจั่งใดบุใส่เข้าไป พอดีเลยพี่น้องเลยพอดีอุ่น เอาไว้ใส่เวลาใส่อะนะขี่รถจักรนะสบาย แสนเศร้าพันพุ่นนะพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้เห็นว่าแบบนี้ก็ได้ ร้อยกว่าบาท เด็กๆไปทางใดเบิดน้อมันมินอันน่ะ น้องเกี้ยงไปทางใดน้อมัน โอเคพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้มื้อนี้เนาะ อ่ามาไล่เบิ่งเครื่องที่เจ้าของซื้อแล้วก็ หลายสมควรอยู่พี่น้องเอ้ย เบิดเงินหลายสมควรอยู่ <laughs> เกือบเข้า หนึ่งพัน บาทนั่นแหละ ประมาณ แปดร้อยปลายพี่น้อง โดยพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้เด้อสำหรับคลิปนี้ก็ได้มาอัปเดตอ่าเครื่องของเจ้าของซื้อเนาะ อ่า ว่า มีอย่างแน่ ก็ถือว่าเบิดหลายสมควรอยู่พี่น้องเอ้ยจึงใดก็มาฮอดนี้แม่น้องมินตาต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเอ้ย อันใดบ่สมมาพระควรก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี